พระศาสดาบอกวิญญาณขันธ์เนี่ย มันจะวนเข้าไปรู้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารมันวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ นะซึ่งถ้าโยมนั่งสมาธิโยมจะตรวจได้ เวลาเรานั่งรู้ลมหายใจปุ๊บเดี๋ยวจิตจะหลุดไปคิดอดีตบ้างคิดอนาคตบ้างไปสุขบ้างทุกข์บ้างคือเวทนา กลับมาลมหายใจบ้างคือรูป มันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุพระเจ้าเรียกสี่ธาตุนี้ว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณหรือจิตเราจะไม่รู้เลยไปจากสี่ธาตุนี้ วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ นะ วิธีง่ายๆพระเจ้าจึงตรัสให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ เกาะอยู่กับรูปธาตุ เวลามันหลุดไปคิดเรื่องอดีตอนาคตไปสุขทุกข์เนี่ยให้รีบละรีบทิ้งให้ไวที่สุด ละความเพลินนั่นเอง อย่าให้จิตไปสร้างภพ ขณะที่มันหลุดไปคือมันไปสร้างภพสถานที่เกิด ซึ่งภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะ ชาติชรามรณะกำลังตามมานะ ดังนั้นเวลานั่งสมาธิอย่าไปนั่งคิด เพราะการคิดมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งภพเกิดแล้ว นะ พระตถาคตตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ โยมคิดเรื่องอะไรก็ตามวิญญาณไปตั้งตรงนั้นละ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เรานั่งอยู่เนี่ยนะภพใหม่สร้างแล้วนะ แต่กายมันยังไม่ตายแค่นั้นเอง รูปมันยังไม่แตกทำลาย แต่ภพใหม่เราสร้างตลอดเวลาปุ๊บรับรู้ชรามรณะดับปุ๊บสร้างภพใหม่ชาติชรามรณะดับสร้างภพใหม่ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องอะไรก็ตามพุทธเจ้าบอกนั่นคือภพ ให้เราเข้าใจว่าภพเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปตายแล้วไปได้รูปใหม่ ภพคือการที่วิญญาณเข้าไปรับรู้สี่ธาตุนี่เลย นะ อันนี้ไอ้รูปนี้กว่าจะพังมัน100 ปี แต่นามธรรมเนี่ยมันแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดับเกิดดับตลอดเวลาเลย ภพจึงเกิดมากมายมหาศาลทุกขณะที่เรานั่งอยู่นี่เกิดคิดโน่นคิดนี่ตลอดเวลาเลย ดังนั้น พระองค์ตรัสว่าอย่างไร พระองค์บอกว่าภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวแค่คิดแค่แวบเดียวเอานิ้วมือลัดเข้ามัน ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้น่ารังเกียจที่สุด ก็เลยบอกว่า นั่งสมาธิเราจะไปคิดอะไร นะเพราะขณะที่คิดคือการสร้างภพ พระเจ้าจึงให้รู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆรู้สึก ลมที่กำลังไหลมาไหลไปไหลมาไหลไป นะ เขาก็รวบรวมอานาปานสติไว้ให้ นะ32พระสูตรทั้งชีวิตของพระศาสดาตรัสไว้แค่นี้ นะเนี่ยพระไตรปิฎกเยอะแยะกี่สิบเล่มก็ตาม ไปค้นอานาปานสติ มีแค่นี้32พระสูตรนะ จริงๆมีพระสูตรมากกว่านี้แต่พระองค์ตรัสซ้ำกันละนี่คือที่ไม่ซ้ำกันนั้นนะไม่ซ้ำเนี่ย32พระสูตรหมดแล้ว ใครจะสอนอานาปานสติผิดจากนี้ไม่ได้นะพระศาสดาวางไว้แค่นี้